อ่ะอันนี้เป็น Game Boy Advance เอส พี นะครับ รหัสโค้ดแต่ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ คือ Brighter นะครับ แต่ว่าโมจอมาเป็น ไอ พี เอส แล้ว สังเกตง่ายๆคือตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือเปิดเครื่องปุ๊บเดี๋ยวเปิดให้ดูปุ๊บ เนี่ย ขึ้น Game Boy ปุ๊บใช่ไหม มันจะไม่มีคำว่า Nintendo นะ ถ้าเป็นของแท้นะครับ แล้วทีนี้เกมในเครื่องอาจจะไม่มี ยกเว้นคุณไปใส่ตลับ เดี๋ยวเขาดูนะ ดูตรงนี้ให้ดี ตรงนี้เป็น Game Boy เสร็จใช่ไหม ถ้าตลับยังไม่ได้ใส่ตลับจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะค้างอยู่นี่แหละ เพราะว่ามันไม่มีเกมนะครับ เพราะว่าบางทีสั่งใน Shopee นะ สั่งใน Shopee ของเถื่อน ของก๊อปนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู อันนี้คือตลับที่ซื้อมาใหม่ ของปลอมเยอะมากใน Shopee นะ บางทีเห็นราคาเจ็ดแปดร้อย ถูกจัง ถูกจังนะ บางทีเจอของปลอมนะ นี่เปิดปุ๊บ เมื่อกี้นะ สังเกตดูใน Game Boy อ่า นี้คือละ Game Boy Nintendo เนี่ย คือ อันนี้คือตลับอ่านละ อ่า นี่คือตลับ อี แซด Shop นะ อี แซด Shop อันนี้ผมลงเกมไปละ เกมที่ผมเล่นแล้วกัน อ่ะ กดตรงนี้ปุ๊บก็คือเกมที่เราเล่นค้างไว้นะครับ อย่างนี้ผมโปเกมอนกดเข้าไป มันก็จะรันของมันเองปุ๊บเข้ามาเลย อืม เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นของเทียมเนี่ย ของเทียมนี่นี่คือของปลอม ของปลอมมันคือยังไงมันก็ไม่มีเกมอะครับ ยกเว้นว่าคุณใส่ตลับนะครับ กับวิธีหนึ่งก็คือ Advance เนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือสามารถใส่ตลับ Advance Game Boy แล้วก็ Game Boy Color ได้นะครับ ข้อดีของพี่ของพี่เขาอะนะฮะ เนี่ย คือใส่ได้ทั้งสามรุ่นเลยนะครับ ที่บอกว่าทำไมถึงผมชอบรุ่นนี้เพราะว่าใส่ได้ทั้ง Advance Color แล้วก็ธรรมดา แต่ว่าถ้าใส่ตลับแฟลชตัวเนี้ยสามารถเล่นได้หมดเลยเหมือนกัน เดี๋ยวพาดู สมมติผมอยากเล่น Contra อันนี้เป็นของ Game Boy นะ เนี่ยจะเป็น Game Boy ธรรมดา จะเป็นสีภาพขาวดำแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็น Game Boy ธรรมดา มันจะแสดงอย่างนี้นะครับ คุณเอาตลับ Game Boy ธรรมดามาใส่ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ หรือว่าแป๊บนึงเดี๋ยวไปดู Color เดี๋ยวผมพาดูแป๊บนึงปึ๊บ Advance มันเป็นตัวมันอยู่แล้ว เออ Color นี่ Color ก็จะเป็นเกมอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใช่เกมที่แบบว่าที่เราเห็นนะปึ๊บ เมื่อกี้เป็นขาวดำเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะมีสี Color ก็มีสีเนี่ย นี่คือสีของเขานะครับ ก็จะเป็น Advance Advance ก็ที่เมื่อกี้นี้เลยนะครับ คือ Game Boy Advance เนี่ยมันดีอย่างคือสามารถแสดงขาวดำแบบตอนตั้งต้นได้ แล้วก็ไปถ้าใส่แล้วก็เล่นเกมตัวมันได้นะครับ ของแท้กับของเทียมก็ที่ผมหาสอนดูนะครับ ของแท้เนี่ยจะเป็นมันจะมี หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คือจะไม่มีไฟ brighter นะครับ ส่วน หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันสามารถปรับแสงได้นะครับ แค่นั้นเอง โอเคครับ ขอบคุณครับ